ครับก่อนจะติว เก่งต่อมาก็มาดูเฉลย ปัญหาที่ทำเมื่อวานนี้ก่อน วันที่ 8 กุมภาพันธ์ตอนบ่าย 2กระดาษคำตอบก็ น่าจะได้คืนกันหมดแล้ว มีใครได้3ให้0 3ไหมครับ มีเหรอ สุดยอด ทำไม DCI เราไม่ได้เลยคนอื่นเพราะในงานเขา ยังได้3ให้0 3อ๋อให้ไปก่อน แต่ก็รู้วิชาสัมพันธ์นะ แต่ท่านในงานเขาเก่งอยู่แล้วเก่งมาทุกรุ่นนะ <laughs> สอบได้กว่าเราเยอะ มาดูต่อมาดูข้อที่ 1 แปลโดยพยัญชนะ ฉะนั้นวิธีการเขียนนะ เราต้องเขียน3บรรทัดนี้ไปก่อนประโยคป.ธ.3 วิชาแปลมคธเป็นไทย สอบวันที่เท่าไหร่แล้วแต่ว่ามันจะระบุในตัวปัญหา แล้วก็ เสร็จแล้วก็ ขีดเส้นใต้3บรรทัดเนี้ยยาว1เส้น ไปเลยไม่ใช่สิขีดเส้นแค่นี้นะอันนี้คือมันเป็นจุดมันเป็นของปัญหาแต่ว่าเราขีดจริงต้องขีดให้ยาว แล้วก็ ก่อนจะแปลข้อที่1ให้เขียนแปลโดยพยัญชนะก่อน อาจจะขีดเส้นและไม่ขีดเส้นก็ได้แต่ที่นี่ไม่ขีดเส้นนานๆไปไม่มีที่กินเขาจะมากินตรงนี้แทน ฉะนั้นรอบเข้าไปก่อน พอไม่มีที่กินอ้าวนี่ถูกหมดอ้าวไม่ได้ขีดเส้นเอา1สับ กรรมการหลังๆจะใช้อย่างนี้ แล้วก็ ข้อที่1จะเป็นการแปลโดยพยัญชนะข้อที่1เนี่ยเราก็เขียนข้างในเลยข้างในตรงนี้เรา ตีเส้นกันตรงนี้ก็เขียนเลข1ข้างในเลย บางคนเลข1ในโจทย์มันอยู่ตรงนี้บางคนชอบเอาไว้นอก บรรทัดข้างนอก ให้อยู่ข้างในเลยแล้วก็ย่อหน้าไปเหมือนกับที่เขาให้มาด้วยโจทย์ก็ให้มาอย่างไรเลข1ก็อยู่ตรงนั้น เขียนเลข1แล้วจุดเราก็เริ่มแปลได้เลย ราชาณปราชายตวา ทรงทราบแล้วตัสสาเขมยะ รูปะมัทะมัตตภาวัง ซึ่งความที่แห่งนางเขมานั้นเป็นผู้มัวเมาแล้วมัตตะแปลว่ามัวเมาแล้วเป็นตะปัจจัยมัทะด้วยความมัวเมารูปะในรูปซึ่งความที่นางเขมานั้นเป็นผู้มัวเมาแล้วในความเป็นผู้มัวเมาแล้วด้วยความมัวเมาในรูป แล้วก็การิตวายังบุคคลให้กระทำแล้วคีตานิซึ่งเพลงขับทั้งหลาย เวรุวนะ วันนัปปฏิสังยุตตานิอันประกอบพร้อมเฉพาะแล้วแปลทีละตัวอันประกอบพร้อมเฉพาะแล้ว ด้วยการพรรณนาซึ่งพระเวฬุวัน แล้วก็ทาเปสิกริยามันเป็นเหตุกับตัวจบต้องหนุนการิกรรมะขึ้นมาหนึ่งตัวยังบุคคลให้แล้วหรือให้พระราชทานแล้ว นาตาทีนังนี่มันคืออาทิศัพท์เราต้องยกชนะนางมาก่อนแก่ชนทั้งหลายมีนักฟ้อนเป็นต้น ฮะ ช่างฟ้อนเหรอ ช่างฟ้อนเอาพอได้แก่ชนทั้งหลายมีนักฟ้อนเป็นต้นหรือช่างฟ้อนเป็นต้น แล้วทำไมไม่แปลให้เหมือนตามปกติอ่ะ
ว่ามันนึกไม่ออก
มันนึกไม่ออก ประโยคต่อมาตัวประธานก็คือ เวรุวนังตัวนี้ นี่อันว่าพระเวรุวัน แล้วก็ตัสสาเขมายะอธิถะปุ พังวิยะจัก ภาษาตัวนี้มันเป็นฉัตถีพัฒน์แต่ว่าเราจะแปลเป็นฉัตถีอนะพิจกตา เข้าในอธิถะตัวนี้ฉะนั้นต้องแปลหักอันว่าพระเวรุวัน เวลาก็ว่าอันพระนางเขมานั้นไม่ เคยเห็นแล้วจะด้วย แล้วก็ยกมาอีกตัสสาเขมยะอัสสุตะปุพังวิยะจักเวลาก็ว่าอันนางเขมานั้นไม่เคยฟังแล้วด้วยแล้วก็แปลเกลุภาคก่อนโอสิได้เป็นแล้วสุตวาเพราะฟัง ตรงเนี้ยมันจะต้องใส่ ศัพท์มาหนึ่งศัพท์ ศัพท์อะไร เพราะว่าถ้าไม่ใส่มันจะแปลไม่ได้มันต้องใส่ ศัพท์ทางมาหนึ่งตัว เพราะฟังสุทางศัพท์ทางซึ่งเสียง แล้วก็เตสังชนานังของชนทั้งหลายเหล่านั้นคายันตานังผู้ขับอยู่ ตานิกโยคีตานิกมะซึ่งเพลงขับทั้งหลายเหล่านั้น แล้วก็สาเขมานว่าพนางเขมานั้นปุจิตวาตถามแล้วติว่าตุมเหว่าทั้งหลายคายถะย่อมขับสันทายะไหมเอากัตรังอุยยานังซึ่งอุทยานไหนอิติดังนี้ แล้วก็มีแทรกวัจเนขั้นเมื่อ คำว่าเทวิข้าแต่พระเทวีไม่ยังอันว่าข้าพงทั้งหลายและใส่คายมะมา ให้ตัวประธานมันตรงข้ามกันคายมะย่อมขับแล้วก็ใส่สันทายะมาอีกตัวหนึ่งสันทายะไม่เอา เวรุวนุยยานังอิวะซึ่งอุทยานชื่อว่าเวรุวันนั่นเที่ยวตุหากลางขององค์ทั้งหลายอิติดังนี้ แล้วก็ชเนหิอันจนทั้งหลายวุเต กราบทูลแล้ว คันตุกามะ เป็นผู้ประสงค์หรือเป็นผู้ใคร่เพื่ออันเสด็จไปอุยานังสู่อุทยานแล้วก็โหสิได้เป็นแล้ว สถานพระสัตดายตวาทรงทราบแล้วอาคัมนังซึ่งการเสด็จมาหรือซึ่ง คือเป็นยุปัจจัยเป็นภาวะรูปภาวะสัตนะจะแปลว่าความก็ได้การก็ได้อันก็ได้ซึ่งการเสด็จมาซึ่งอันเสด็จมาได้หมดภาษาเขมายะของนางเขมานั้น นิสิตวาประทับนั่งแล้วบริษัทมัชเชในท่ามกลางแห่งบริษัทแล้วก็เทเสนตวะ แสดงอยู่เทียวธรรมังซึ่งธรรมหรือเมื่อแสดงอยู่เทียวธรรมังซึ่งธรรม แล้วก็ให้แปลนิมมินิก่อน นิมมินิ เนรมิตแล้วอิถิงซึ่งหญิงอภิรูปังผู้มีรูปงาม คือโซนเนี้ย มันเป็นประโยครวบ เริ่มเรื่องของมานะปัจจัยตัวนี้ ซึ่งหญิงผู้มีรูปงามผู้ ถือเอาแล้วซึ่งขั้วแห่งตาลอันนี้เราควรจะออกคำว่าแล้วนะครับเพราะว่ามันจะมีสมานะตัวนี้หนึ่งตัวอยู่แล้วตัวนี้ให้ออกคำว่าแล้วได้เลยผู้ ถือเอาแล้วซึ่งขั้วแห่งตาลแล้วก็ยืนพัดอยู่เอาทัตวาแปลพร้อมกับวีชมานังเอาทัตวาเป็นสมานะในวีชมานังยืนพัดอยู่ ปัสเส ในพระปรัดคือถ้าราชาศัพท์คือ แปลว่าข้างใครไม่ได้พระปรัดก็คือในข้างนี่ก็ได้ในข้างอัตโนของพระองค์หรือในพระปรัดของพระองค์ เขมาปิเทวีอารัปเทวี แม้พระนามว่าเขมาปวิสมานาวะเข้าไปอยู่เที่ยวที่สวายเห็นแล้วตังอิถิงซึ่งหญิงนั้น แล้วก็จะเป็น เปิด เลขในเข้าไปตัวไหน นี่ใส่จินตตวานี่จินตตวาคิดแล้วว่า แล้วข้างในมันก็จะมีการเปิดเลขในชั้นหนึ่งใส่ชนะมาตรงนี้ก่อน ชนะว่าชนทั้งหลายคือคิดแล้วอิติว่าชนะว่าชนทั้งหลายวันทติย่อมกล่าวอิติว่า สัมมาสัมพุทโธว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากเถติย่อมตรัสโทสังซึ่งโทษรูปสะแห่งรูปแล้วก็อิติดังนี้ จะก็อายังอันนี้แยกเป็นอายัง อายัง จะ กับอัสสะ อายังตัวนี้ก็เป็นสนะของอิทธิอยู่ตรงนี้ จะก็อายังอิทธิไว้หญิงนี้ วีชมานาทิตา ยืนพัดอยู่แล้วเราแปลมานะปัจจัยพร้อมกับวิยากุภาค เวลาสัมพันธ์วีชมานาก็อภันตนกิยาในทิตายืนพัดอยู่แล้วสนิเกในที่ใกล้ อัสสะกโยสมาสัมพุทธสักขมาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นอหังอันว่าเราณอุเปมิย่อมไม่เข้าถึง กะละภาคังปีแม้ซึ่งส่วนแห่งเสี้ยวกะละแปลว่าเสี้ยวแม้ซึ่งส่วนแห่งเสี้ยวอิมิสาอิติยาของหญิงนี้ ประโยคต่อมา เราก็ดูว่ามันสิ้นสุดกิริยาขยับตรงนี้ประโยคต่อมาก็ควรจะเริ่มต้นประโยคใหม่ก็อิทธิรูปังเป็นตัวประธานอวรูปแห่งหญิงอิทิสังอันเช่นนี้ มยาทิฏฐปุพัง เป็นรูปอันเราเคยเห็นแล้ว แล้วก็โหติย่อมเป็นณหาไม่ได้ ก็เอามายาเป็นนะพิตกตาในทิฏฐขีดเป็นรูปอันเราเคยเห็นแล้วแล้วก็โหติกุมภาโหติย่อมเป็น แล้วก็ณหาไม่ได้ ประโยคต่อมาเพียงก็คืออภาจิขันติมันเป็นผู้พจน์เราขึ้นชนะใหม่ครั้งหนึ่งชนะว่าชนทั้งหลายมันเย เห็นจักอภาจิขันติ จะกล่าวตู่หรือย่อมกล่าวตู่สัทรังซึ่งพระสัตดา อะภูเตนะกโยวัจเนนะเข้ามาด้วยคำอันไม่มีแล้ว แล้วก็ปิดอิติดังนี้ฉะนั้นมันเยตัวนี้แปลว่าเห็นจักมันเยเวลาสัมพันธ์ก็บอกสับมันแล้วก็สัมพันธ์ทิ้งไปเลยมันเยสับสังสยถะไม่ต้องเข้ากับใครทั้งสิ้น ดังนี้ อนิสาเมตวาไม่ พิจารณาแล้วหรือไม่ใส่ไม่พิจารณาแล้วกันไม่พิจารณาแล้วกถาสัทธังปิแม้ซึ่งวาจาแม้ซึ่งเสียงแห่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวตถาคตสะของพระตถาคต แล้วก็โอโลกยมานาอัฏฐสิ ได้ยืนแลดูอยู่แล้วแปลโอโลกยมานาพร้อมกับอัฏฐสิ ได้ยืนแลดูอยู่แล้วหรือใครใช้ราชาศัพท์ก็ได้ทรงทอดพระเนตร อยู่แล้วอันนี้ก็แต่ผมแปลตามปกติกันเพราะถึงเวลาจริงไม่ได้อยู่แล้วนึกถึงราชาศัพท์ไม่ได้อยู่แล้ว ได้ยืนแลดูอยู่แล้วตังอิถิง ตังเอวะอิถิงซึ่งหญิงนั้นนั่นเที่ยว สถานพระสัตดาตัสสาโยเขมายะเข้ามาอีกเขมายะ ตัสมิงรูเปอุปนะพหุมานะตังยตวะ ทรงทราบแล้วซึ่งความที่แห่งนางเขมานั้น เป็นผู้มีมานะ มาก มานะมากอุปนะ อันเกิดขึ้นแล้ว ตัสมิงรูเปในรูปนั้นทรงทราบแล้วซึ่งความแห่งนางเขมานั้นเป็นผู้มีมานะมากอันเกิดขึ้นแล้วในรูปนั้น พระเสนโต เมื่อทรง แสดง ตังรูปังซึ่งรูปนั้นปัทมวยาธิวัสเสนะด้วยสามารถแห่งวัย มีปฐมวัยเป็นต้น แล้วก็ทัสเสสิ แสดงแล้วกตวากระทำ อธิมัตตาวะสานัง ให้เป็นอวัยวะมีกระดูกเป็นประมาณอันเป็นที่สุดลง ฉะนั้นมัตตะเราแปลว่าเป็นประมาณได้ ให้เป็นอวัยวะมีกระดูกเป็นประมาณอันเป็นที่สุดลงหรือจะแปลว่าสักก็ได้ให้เป็นอวัยวะสักว่ากระดูกฉะนั้นถ้าแปลว่าสักต้องแปลก่อนแปลประมาณต้องแปลทีหลังให้เป็นอวัยวะมีกระดูกเป็นประมาณให้เป็นอวัยวะสักว่ากระดูกแปลได้ทุกอย่างอันเหลือลง ประโยชน์สานีในการไปสุดลงรอบ วุตตะนเยนะ เอวะ โดยในข้าพเจ้ากล่าวแล้วเหตุฐานในภายใต้ เขมาพระนางเขมาทิสมาเห็นแล้ว ตังรูปังซึ่งรูปนั้น แล้วก็คิดจินเตสิคิดแล้วว่า ตังรูปังว่ารูปนั้น เอวรูปังปินามะชื่อแม้มีอย่างนี้เป็นรูปปตังเป็นยานุภาพของประโยคนี้ปตังถึงแล้วเป็นคุณบทกัตตุวจกขยาวยังซึ่งความสิ้นไปแล้วความเสื่อมไป มุหุตเตนะเอวะโดยการคู่ หนึ่ง นั่นเที่ยวหรือโดยการคู่เดียวนั่นเที่ยว ประโยคต่อมาประโยคสุดท้ายสารวนว่าสาระอิมัสมิงรูเปในรูปนี้ นัตถิวตะย่อมไม่มีหนออิติดังนี้ เขาเน้นคำว่าย่อมไม่มีในวางไว้ต้นประโยคแต่ว่าไม่ใช่เป็นประโยคคำถามย่อมไม่มีหนออิติดังนี้ ข้อแรกมีใครสงสัยบ้าง ไม่มีใครสงสัย มีใครสงสัยอะไรไหมครับผิดได้ยังไงทำไมจึงผิด ฮะ ช่างฟ้อนช่างฟ้อนก็คือเป็นอะไรอ่ะเป็น นักฟ้อน ฉะนั้นเราก็ต้องจำไว้ว่าต่อไปควรจะแปลว่านักฟ้อนที่จริงช่างฟ้อนมันก็ ไม่กินก็ได้อยู่ก็บอกแล้วว่ามันแล้วแต่บุญกรรมไง ถ้ามีกรรมเยอะกรรมการก็กิน แต่ถ้าเกิดบางองค์นะ แปลตัวนี้ผิดยังไม่กินเลยเพราะนั้นแล้วเรียนมาเรียนบางครั้งกันแล้วแต่บุญกรรมด้วย
คนที่ตรงทั้งหลาย
ฮะ
เป็นวันของพระองค์ทั้งหลาย
ก็ทั้งหลายมันคือทั้งหลายมันสามารถออกได้ตุมหาการเนี่ย ก็คือ ถ้าเขาจะแสดงความเคารพ เขาก็ไม่ออกคำว่าทั้งหลายก็ได้แต่ว่าเราแปลเนี่ยเราก็แปลตามสิ่งที่ควรจะเป็นก็คือออกทั้งหลายมันก็ไม่ถือว่าผิด จากนั้นต้องดูว่าใครเป็นคนตรวจแล้วก็ไปแจ้งเขาว่า อาจารย์สอนบอกว่า
เขาไม่มีชื่อ
อ้าวไม่เขียนชื่อดูเลย ฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปบังคับให้เขาว่าใครตรวจแล้วต้องลงชื่อให้ชัดเจนด้วยลงชื่อตัวบรรจงไม่ให้เป็น ลายเซ็น โอเคครับไม่มีใครมีปัญหานะ เดี๋ยวผมมีปัญหาแน่นอน ใครมานั่งหลับแล้วผมให้นิมนต์ยืนเรียน ประโยคสามเราทำอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ยืนมากันเยอะ นักเรียนใหม่ยังไม่เคยยืน มาดูแปลโดยอรรถ อันนี้ก็ถือว่าเป็นวิชาใหม่มันไม่ใหม่สิประโยค1-2เราก็เคยแปลกันมาอยู่แล้ว คือเราตัดอะไรได้บ้าง หนึ่งอันว่าเนี่ยเราไม่ต้องใส่เข้ามาเลยตัดทิ้งไปทั้งหลายก็ให้เขียนเป็นตัวเต็มไม่ให้เขียนเป็นทอจุด หรือทั้งหลายเราใช้คำอื่นแทนก็ได้เป็นพวกเป็นเหล่า อะไรก็ได้ มาดู จากนั้นแปลโดยอรรถเราเขียนไว้ตรงกลางก็ขีดไปสักเส้นหรือสองเส้นก็ได้ แล้วก็เขียนเลข2แล้วก็ย่อหน้าก็แปลเลยก็ในการนั้นหรือในเวลานั้น บุรุษ ประมาณ500คนบุรุษประมาณ500คนถ้ามีสังขยาเป็นบอกจำนวนผู้พจน์อยู่แล้ว บุรุษเนี่ยเราไม่ต้องออกคำว่าบุรุษทั้งหลายหรือพวกบุรุษก็ได้ บุรุษประมาณ500คน กระทำ อะไร การฆ่าชาวบ้าน เป็นต้นคือถ้าแปลโดยพยัญชนะเราต้องหนุนคำว่าซึ่งกรรมทั้งหลายหรือซึ่งทุจริตทั้งหลายเข้ามาแปลโดยอ่านเราแปลเท่าที่มีอยู่ได้เลย แต่ว่าปัจจัยออกหรือไม่ออกก็ได้ แต่โดยมากแล้วเขาไม่ค่อยออกกันเท่าไหร่นานๆจะออกทีนึงก็ทอดไปหากิริยาตัวหนึ่ง กระทำการฆ่าชาวบ้านเป็นต้น แล้วก็เป็นอยู่ด้วยกิริยาของโจร แล้วก็ชนะปะทะมนุษย์เสหิอนุพัทธา อันนี้ก็ อันเราใช้คำว่าถูกได้ถูกพวกมนุษย์ในชนบทติดตาม หนีไปอยู่ นี่นะเข้าไปยังหรือเข้าไปสู่ป่า แล้วก็ไม่เห็นที่พึ่งอะไรในที่นั้นฉะนั้นคำว่าซึ่งเนี่ย ของแปลโดยอันเนี่ย ควรจะตัดทิ้งไปได้เลย ให้เหมือนนึกถึงภาษาไทยเราหน่อยว่า มันจะมีคำว่าซึ่งเสมอเหรอ ไปถามว่ากินอะไร กินซึ่งข้าวนะเมื่อก่อนเราไม่เคยพูดอย่างนี้เลย พอเรียนบาลีเมื่อไหร่ติดคำว่าซึ่งตลอดเลย ฉะนั้นซึ่งตัดทิ้งไปเลย การจะตัดซึ่งออกไปได้เนี่ยก็แปลว่าเราไม่ควรจะแปลปัจจัยของกริยาตัวหลังเพราะถ้าแปลว่าแล้วหรืออยู่เนี่ยมันจะรับคำข้างหน้าไม่ได้ที่เราตัดซึ่งไปฉะนั้น ตัวปัจจัยด้านหลังเราตัดทิ้งไปเลยไม่เห็นที่พึ่ง มันควรจะแปลไม่เห็นอยู่ที่พึ่งเนี่ยมันก็ ไม่ผสมกันไม่สนิทอันนี้ก็ ไม่เห็นที่พึ่งอะไรในที่นั้น แล้วก็เห็นภิกษุ ผู้อยู่ป่าไปวัดรูปใดรูปหนึ่ง ไหว้แล้วจึงกล่าวว่า อันเต อันเตนี่ก็จะแปลว่าอะไร ท่านขอรับ หรือจะแปลว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญหรือท่านครับไปละท่านครับยังได้อยู่ ตุมเหขอท่าน ปฏิสรนัง จงเป็นที่พึ่งโนของพวกข้าพเจ้าเถิด แล้วก็ไทติ กิยาคุมภาคเป็นตัวเปิด อิติเป็นตัวกิยาคุมภาคเป็นตัวเปิดอิติ อิติไม่ต้องแปลว่าดังนี้เลยจบแล้วจบเลยฉะนั้นถ้ากริยาตัวใหญ่คือคุมภาคเป็นตัวเปิดอิติเราไม่จำเป็นต้องใส่ดังนี้ถ้าเกิดกิริยาในระหว่างคือวัตวาหรือจิตวาเป็นตัวเปิดอิติ เราสามารถใส่คำว่าดังนี้ก็ได้ อันนี้คือการรันการไปอิติพื้นฐานทั่วไป เทโรพระเถระ นี่อาหะกล่าวว่า ปฏิสรนังนามะชื่อว่าที่พึ่ง หรือใครจะแปลว่าอาศัยอะไรก็ได้ชื่อว่าที่พึ่งอาศัยหรือที่พึ่งเฉยๆก็ได้ ศีละสริสังเช่นกับด้วยศีลตุมอาการของพวกท่านนัตถิไม่มี ตุมเหปิตุมเห พวกท่านแม้ทั้งปวง ปัญจศีลานิสมาทยถะจงสมาทานศีลห้าเถิดเห็นไหมตัดซึ่งทิ้งไปจงสมาทานศีลห้าเถิด วิภัตอัคยา จง ให้คงไว้จงพึงจัก ให้คงไว้ ส่วนอยู่ย่อมจักใส่ไม่ใส่ก็ได้แล้วใส่ไม่ใส่ก็ได้แต่คำว่าจง ควรพึงจัก ควรคงไว้จงสมาทานศีลห้าเถิด บุรุษเหล่านั้นรับว่า สาธุแปลอย่างนี้ก็ได้รับว่าดีละ ดังนี้แล้วใช่ไหมเราสามารถแปลข้อตวาได้แล้วสมาทานศีลทั้งหลาย อัฏฐะถ้าเรายังยึดตามแปลดิพนะจะแปลว่าครั้งนั้นก็ได้แต่แปลเรื่องเราแปลว่า ลำดับนั้นทีนั้น ได้ ทีนั้นพระเถระ
ตอนนั้น
ครั้งนั้นก็เหมือนเดิมมันต้องเปลี่ยนอะไรอีกแล้ว
ตอนนั้น
ฮะ ตอนนั้นมันภาษาไทยมันชอบใช้ตอนนั้นเหรอ ขณะนั้นยังพอได้อยู่แต่ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นหลายตอนเลยเมียถามก็ตอนนั้นตลอด มันฟังแปลกๆก็ลำดับนั้นทีนั้นครั้งนั้นก็เลือกเอา สลับกันไปก็ได้ลำดับนั้น พระเถระช่วงนั้นไม่เอา พระเถระกล่าวสอนบุรุษเหล่านั้นว่า อิทานิ บัดนี้ ตุมเห อิทานิในการนี้แล้วก็แปลบัดนี้บัดนี้พวกท่านตุมเหพวกท่าน ศีลมันโตเป็นผู้มีศีล ประโยคต่อมาถ้าเราประโยคกรรมวาจกถ้าเรายังแปลรักษา วาจกเดิมไว้ ก็คือก็แปลเป็นกรรมวาจกเหมือนเดิม ศีล พวกท่าน ฉะนั้น การแปลกรรมวาจกเนี่ยบางครั้งตัวนะพิเตกตาเนี่ย เราแปลหลังจากตัวประธานเราไม่ต้องออกคำว่าอันก็ได้แปลเฉยๆศีลพวกท่าน ไม่พึงก้าวล่วง ทีเดียว ชีวิตเหตุปิแม้เพราะเหตุแห่ง ชีวิต คือเราแปลเป็นสำนวนกรรมวาจกเลย เราไม่มีการล้มก็คือศีล พวกท่านไม่ควรก้าวล่วงแม้เพราะเหตุแห่งชีวิตแต่ถ้าเกิดใครอยากจะโชว์ภูมิคือเรียนประโยคสีขึ้นไปเขาชอบโชว์ภูมิเขาจะแปลตัวนวิตาขึ้นมาก่อน เราแปลตัวประธานผสมกับประโยคภูมิภาคก็คือ พวกท่าน ไม่ควรก้าวล่วงหรือไม่พึงก้าวล่วงศีลนั่นเทียวแม้เพราะเหตุแห่งชีวิตถ้าล้มอย่างนี้ถ้าล้มแล้วโอเคก็ได้ถ้าล้มแล้วลุกไม่ขึ้นโดนปอเลย ฉะนั้น ประโยคสามก็รักษาวาจกมันไว้แล้วกันแค่ทำให้มันดูดีขึ้นก็คือศีล คือที่ใครยังติดสำนวนกลับมาวาจกคืออันท่านก็ได้ก็ประโยคนี้คือยังไม่คิดอะไรมากก็อันก็อัน ศีลอันพวกท่านไม่พึงก้าวล่วงแม้เพราะเหตุแห่งชีวิต แล้วก็ โทษเป็นเครื่องพุทธร้ายในใจหรือกิเลสเป็นเครื่องเข้าไปสุดร้ายในใจพวกท่านไม่ควรกระทำ เขาก็จะแปลล้ม พวกท่านไม่ควรกระทำการเข้าไปกิเลสเป็นเครื่องเข้าไปพุทธร้ายในใจฉะนั้นแปลได้สองอย่างล้มหรือไม่ล้มก็ได้แต่ประโยคสามไม่ควรจะล้มเดี๋ยวมันจะลุกไม่ขึ้น แล้วก็อิติก็ไม่ต้องใส่เพราะว่าเราใช้ ตัวภวทิซึ่งเป็นตัวเปิดอิติเป็นกริยากุมภาคแล้วก็ไม่ต้องใส่เรื่องนี้มา บุรุษเหล่านั้นรับว่า ดีละ ก็จบ ลำดับนั้น พวกมนุษย์หรือพวกมนุษย์ชาวชนบทเหล่านั้น ถึงที่นั้นแล้วถึงที่นั้นแล้ว แสวงหาอยู่ข้างนี้และข้างนี้ฉะนั้นคำว่าด้วย ด้วยเขาจะแปลว่าและ ช่วงตัวสุดท้าย แสวงหาข้างนี้และข้างนี้ เห็นโจรเหล่านั้นแล้ว จึงปลง ชีวิตโจรทั้งหมดหรือปลง โจร ทั้งหมดหรือบุรุษทั้งหมดเสียจากชีวิต บุรุษเหล่านั้นกระทำกาละแล้วหรือโจรเหล่านั้นกระทำกาละแล้วบังเกิดในเทวโลก โจรหัวหน้าโจรแล้วก็แปลหัวหน้าโจรหรือโจรผู้เจริญที่สุด เวลาแปลโดยอ่านแล้วก็หัวหน้าโจร ได้เป็นหัวหน้าเทพบุตร ก็คือเป็นเทพบุตรผู้เจริญที่สุดแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ว่าเป็นหัวหน้าเทพบุตร เทพบุตรเหล่านั้นท่องเที่ยวไปในเทวโลก พุทธันดรหนึ่งหรือสิ้นพุทธันดรหนึ่งด้วยสามารถแห่งอนุโลมและปฏิโลม ก็บังเกิดในหมู่บ้านชาวประมง ปัญจปุระสเต มีตระกูล105เป็นประมาณหรือประมาณ500ตระกูล สาวัตถีนครทวาเรใกล้ประตูเมืองสาวัตถี อิมัสมิงพุทธปาเทใน พุทธบาทกานี้หรือในการเป็นที่เสด็จอุบัติแห่งพระเจ้านี้ แล้วก็เชตกะเทวปุตโตหัวหน้าเทวบุตร ปฏิสันธิกานิถือปฏิสนธิเคเหในเรือนเกวัตตะเชตกสะของหัวหน้าชาวประมง ใครจะแปลคงสำนวนโดยพนักก็ได้ของชาวประมงผู้เจริญที่สุดก็ได้อยู่ แล้วก็อิตเร เทวปุตตาเทพบุตรเหล่านอกนี้ ก็ขึ้นมาเหมือนเดิมปฏิสันธิงคณิสุถือเอาปฏิสนธิ อิตเรสุเคเหสุในเรือนเหล่านอกนี้ ปฏิฆานังจักการถือเอาปฏิสนธิ แล้วก็มาตุกุจิโตนิคมนังจัก ให้แปลว่าและเพราะว่ามันก็เป็นจะและการออกจากท้องของมารดา เตสังชนานังของชนเหล่านั้น นี่ อวสิได้มีเอกทิวสังเอกทิวเสเอวะในวันเดียวกันนั่นแหละเอวังด้วยประการชนี้ จบแปลด้วยอ่ะ มีใครแปลสำนวนแบบนี้บ้าง ไม่มีเลยสำนวนโดยพยัญชนะ ล้วนๆยังคงแล้วยังคงซึ่งสู่ตลอด มีใครสงสัยไหมครับไม่มีเราก็ได้แปลกันต่อเลย ไม่มี